สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Geek A-automation นะคะ เรามาแนะนำสินค้าเป็น PROXIMITY เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้า Pneumatic ใช้เกี่ยวกับเซ็นเซอร์นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็น PROXIMITY Omron Q T L Q ห้า M C หนึ่ง ตัวนี้จะเป็นไฟ ยี่สิบ ไฟ สิบสองถึงยี่สิบสี่ วี ดี ซี นะคะ จะเป็นตัว Proximity Sensor นะคะ เป็นตัวแบบนี้ ตัวแบบนี้นะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็น เอ็น พี เอ็น เอ็น โอ นะคะ เรียกง่ายๆคือตัวสี่เหลี่ยมเหลืองนะคะ ตัวแบบนี้นะคะ จะมีสามสาย สายสีแดงจะเป็นไฟบวกนะคะ สายสีฟ้าจะเป็นไฟลบนะคะ ส่วนสายสีดำจะเป็น output output ลบนะคะ ใช้งานได้โดยเป็นเซ็นเซอร์จับเหล็ก จับเหล็กได้ทั่วไปนะคะ อันนี้ของเราขายอยู่ที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สอบถามได้ในที่ A-automation นะคะ ติดต่อเราได้ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท จากราคาป้าย ห้าร้อย บาท แล้วติดต่อเราได้เบอร์ตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะ ยังไงก็มาสอบถามได้ที่ร้านได้เลยนะคะ อยู่ที่รามอินทรา สามสิบสี่ ซอยอยู่เย็นค่ะ สวัสดีค่ะ